สวัสดีครับพบกับผมปีชัยเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by winwinpool นะครับ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องตัวหลอดไฟ Ulp-100 นะครับของ Emaux Ulp-100 เป็นโมเดลที่นิยมใช้กันมากนะครับ เป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ถ้าดูตามสเปคนะครับ Ulp-100 นะครับ จริงๆ ตัวนี้จะ recommend มาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าบางคนก็เข้าใจว่าเป็น หนึ่งร้อย วัตต์ โดยชื่อของรุ่นนะครับ Ulp-100 นะครับ แสงสว่างก็เทียบเคียงกันกับ หนึ่งร้อย วัตต์ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีคือติดตั้งง่ายนะครับ ราคานะครับประหยัดนะครับ คือข้อดีของ Ulp-100 นะครับ อุปกรณ์ที่มีมาด้วยนะครับ ก็จะมีตัวนะครับ ตัวนี้คือตัวแผ่นเพจที่ใช้ยึดกับกระเบื้องนะครับ แล้วก็มีนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งคือมีฝาครอบเลนนะครับ มีหลายสีเลยนะครับ มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีแดงนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ฝาครอบเลนก็เป็นเลนธรรมดานะครับ ก็จะเป็นออกแสง warm white นะครับ ที่นิยมใช้ก็คือติดตั้งง่ายราคาถูกเป็นแบบนะครับ wall mount หรือเป็นแบบยึดเกาะผนังนะครับ ติดแปะผนังนะครับ เวลาที่ติดตั้งเข้าไปก็จะหน้านูนออกมานิดนึงนะครับ Ulp-100 นะครับ เป็นที่รู้จักกันดีในวงการสระว่ายน้ำนะครับ ผู้รับเหมาชื่นชอบนะครับ ราคาประหยัดนะครับ มีคู่มือมาด้วยนะครับในกล่องนะครับ ตัวนี้นอกจากใช้กันอย่างแพร่หลายแล้วก็ยังมีอะไหล่นะครับ ทุก part เลยนะครับ มีอะไหล่ไว้คอยบริการนะครับ ตัวที่ชำรุดก็จะเป็นหลอดนะครับ ที่จะต้องเปลี่ยนตามอายุการใช้งาน แล้วก็พวกโอลิงต่างๆนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ไฟใต้น้ำนะครับ ก็ให้ให้ติดตั้งให้ถูกต้องนะครับ จุดต่อนะครับสายนะครับ ก็ควรจะต่อใน junction box นะครับ แบบนี้เราจะกันน้ำเข้าโคมได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะสายเคเบิลที่มากับโคมเพียงแค่ สองจุดห้า เมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ฝากผู้รับเหมานะครับ ดูให้นิดนึงนะครับ ช่วยกันดูนะครับ Ulp-100 นะครับ ก็ครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็แสงนะครับออก warm white นะครับ สวยงามนะครับ เป็นที่นิยมใช้นะครับ ถ้าสนใจนะครับเข้ามาดูสินค้าได้นะครับที่วินพูนะครับสอบโทรเข้ามาสอบถามก็ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก ถึง เจ็ด นะครับ ต่อฝ่ายขายก็ หนึ่งศูนย์สามถึงหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับสำหรับผมปีชาวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ